สวัสดีครับผมอิฐพัชรพรประกันกูรูครับในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้สอนวิธีการคำนวณภาษีให้กับทุกท่านไปแล้วนะครับแล้วก็มีการแจกไฟล์ Excel ให้ด้วยถ้าเกิดใครที่ต้องการไฟล์คำนวณภาษีที่เป็น Excel เนี่ยสามารถที่จะทักไปใน ไลน์ แอดของประกันกูรูแล้วก็ทักขอไฟล์ภาษีได้เลยแล้วผมจะส่งไฟล์ Excel ไปให้แต่ก็มีหลายๆคนครับถามกลับมาว่าวิธีการกรอกวิธีการใส่ข้อมูลเนี่ยทำยังไงบ้าง ก็เลยทำคลิปตัวนี้ขึ้นมาครับเพื่อที่จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งเราจะได้สามารถกรอกข้อมูลได้อย่างถูกต้องนะครับโดยที่พอเราเปิดไฟล์ตรงนี้เข้ามาแล้วครับ ข้อแรกเลยที่เราจะต้องกรอกนั่นก็คือเรื่องของรายได้นั่นเองซึ่งรายได้เนี่ยทุกท่านต้องทราบก่อนนะว่าตัวเองเนี่ยมีรายได้ช่องทางไหนบ้างใครยังไม่รู้ว่าช่องทางของรายได้เนี่ยเป็นยังไงไปดูในคลิปที่แล้วนะครับหรือไปดูในการ์ดข้างบนก็ได้ผมใส่การ์ดไว้ให้แล้วเช่นยกตัวอย่างว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานประจำเรามีรายได้เป็นเงินเดือนกับโบนัสเนาะรายได้เป็นเงินเดือนเนี่ยก็ถือเป็นสี่สิบวงเล็บหนึ่งเช่นเรามีเงินเดือน ห้าหมื่น บาทปีหนึ่งคูณสิบสองก็คือ หกแสน ถูกไหมครับแล้วก็ใส่ตรงนี้ไปเลยครับ หกแสน บาท พอเราใส่ไปแล้วเนี่ยทางขวาครับตัว Excel ก็จะคำนวณไว้ให้ครับว่าหักค่าใช้จ่ายได้กี่บาทซึ่งสี่สิบวงเล็บหนึ่งเนี่ยหักค่าใช้จ่ายได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะหักได้ หนึ่งแสน แล้วนะครับส่วนที่เป็นโบนัสครับเราสามารถจะกรอกไปในสี่สิบวงเล็บหนึ่งรวมไปกับเงินเดือนเลยก็ได้หรือจะมาแยกกรอกตรงนี้ก็ได้เช่นสมมติว่าเรามีโบนัสหนึ่งเดือนนะครับ ห้าหมื่น บาทเราก็ใส่ไปครับ ห้าหมื่น บาท อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับข้างล่างครับก็จะเห็นว่ารายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ย ห้าแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองแต่ถ้าเกิดเรามีรายได้จากช่องทางอื่นครับเราก็ต้องมากรอกด้วยนะเช่นยกตัวอย่างว่าเราเนี่ย มีรายได้จาก ค่าเช่าบ้านนะครับเรามีให้เช่าบ้านด้วยเนี่ยเราก็ต้องมากรอกครับว่าค่าเช่าบ้านเนี่ยอยู่ตรงไหนซึ่งจะอยู่ในสี่สิบวงเล็บห้านะครับเราก็ต้องกรอกไปครับว่าเราเนี่ยให้ค่าเช่าได้รับค่าเช่าบ้านเนี่ยเป็นรายได้ต่อปีเนี่ยเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะครับสมมติว่าเรามีแค่นี้แล้วกันเนาะเรามีแค่เงินเดือนนะครับหกแสนกับโบนัสหนึ่งเดือนคือ ห้าหมื่น หักค่าใช้จ่ายไปแล้ว หนึ่งแสน นะครับเราก็จะเหลือรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับเสร็จแล้วครับในฝั่งของรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่อมาครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างเนาะก็จะเป็นส่วนของค่าลดหย่อนครับซึ่งค่าลดหย่อนเนี่ยก็จะมีอยู่หลายหมวดด้วยกันผมแบ่งเป็นหมวดหมวดให้แล้วโดยเราเริ่มเริ่มจากหมวดที่หนึ่งก่อนนะครับหมวดที่หนึ่งเนี่ยลดหย่อนผู้มีเงินได้ปกติได้ หกหมื่น อยู่แล้วนะครับตรงนี้แก้ไม่ได้นะครับผมล็อกเอาไว้ให้เลยเพราะว่าจะได้ไม่ผิดพลาดเนาะนะครับ หกหมื่น บาทเป็นลดหย่อนของผู้มีรายได้นะครับต่อมาครับเราก็ต้องมากรอกนะครับว่าเราเนี่ย ลดหย่อนอย่างอื่นมีอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นเราเนี่ยมีลดหย่อนบุตรด้วยนะครับเรามีบุตรหนึ่งคนนะครับบุตรหนึ่งคนเนี่ยสามารถลดหย่อนได้คนละ สามหมื่น บาทแล้วก็มากรอกตรงนี้ครับ อ่ะต่อไป สามหมื่น บาทนะครับลดหย่อนบิดามารดาหรือเปล่านะครับสมมติเรามีลดหย่อนบิดาหนึ่งคนนะครับเราก็กรอกไป สามหมื่น บาท อ่าอย่างนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมมีอธิบายไว้ข้างหลังแล้วนะครับว่าลดหย่อนแต่ละอย่างเนี่ยสามารถลดหย่อนได้ไม่เกินเท่าไหร่นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับต่อมาเป็นลดหย่อนของในหมวดประกันอ่าเรามีทำประกันเอาไว้กี่บาทเอามาลดหย่อนได้เท่าไหร่เอามากรอกได้เลยเช่นเราทำประกันชีวิตนะครับประกันชีวิตประกันออมเงินเนี่ยลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน เนาะเช่นเราเราซื้อประกันออมเงินไว้ สามหมื่น นะครับเราก็มากรอกตรงนี้ สามหมื่น อ่า นะครับประกันสุขภาพเราทำไว้ไหม ถ้าเกิดเราทำเอาไว้เนี่ยก็เอามาลดหย่อนได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทสมมติว่าตัวผมเองเนี่ยทำประกันเอาไว้ส่งเบี้ยปีละ สามหมื่น แสดงว่าเราก็กรอกได้แค่ สองหมื่นห้าพัน เนาะ อ่านะครับ ได้ลงมาต่อครับถ้าเกิดตรงไหนไม่มีเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเช่นอ่ะประกันสังคมในปีสองห้าหกสี่เนี่ยเราส่งประกันสังคมสูงสุดแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย เนาะนะครับแล้วก็กรอกไปครับ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ พวกกลุ่มของ Provident Fund นะครับตรงนี้เรามีซื้อเอาไว้หรือเปล่าตรงไหนไม่มีซื้อก็เว้นว่างนะครับอ่ะอย่างสมมุติว่า Provident Fund เนี่ยผมมีการเก็บออมเข้า Provident Fund ด้วยเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเงินเดือน ห้าหมื่น เนี่ย ห้า ห้า ยี่สิบห้า ก็คือ สองพันห้าร้อย ถูกไหมครับ สองพันห้าร้อย เราก็มาคูณ สิบสอง นะครับ สิบสอง ห้า หกสิบ ศูนย์จุดหก สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ก็คือ สามหมื่น บาทนั่นเองอ่ะใส่ไปครับ สามหมื่น อืมนะครับ ดอกเบี้ยบ้านครับในกลุ่มสุดท้ายและกลุ่มของอสังหาดอกเบี้ยบ้านเรามีไหมนะครับถ้าเรามีกรอกลงไปเนาะสมมติผมมีผ่อนบ้านเนี่ยดอกเบี้ยปีหนึ่งอ่ะประมาณ หนึ่งแสน อ่ะใส่ไปเลยครับเต็มร้อย อ่ะนะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่คือการกรอกส่วนของรายได้นะครับที่เป็นช่องด้านบนเนาะในส่วนของรายได้นะครับค่าใช้จ่าย ตัว Excel หักให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนของค่าลดหย่อนนะครับเราก็ต้องไป list มาก่อนเนาะว่าเรามีค่าลดหย่อนอะไรบ้างแล้วก็มากรอกลงไปเลยครับ ให้ตรงกับช่องที่เขียนเอาไว้นะครับพอครบทุกอย่างแล้วครับตัว Excel ก็จะคำนวณให้นะครับว่าเราเนี่ยค่าลดหย่อนทั้งหมดเนี่ย สามแสน เนาะรายได้สุทธิเท่ากับรายได้ลบค่าใช้จ่ายลบค่าลดหย่อนนะครับเหลือรายได้สุทธิ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทภาษีที่ต้องจ่ายครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทเพราะว่าเราเนี่ยตกอยู่ในฐานภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฐานภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงก็คือรายได้ที่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น จนไปถึง สามแสน ตรงนี้เนี่ย เอามาลดหย่อนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเอามาเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ช่องช่องนี้เนี่ยผมมีรายได้อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทคูณกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนั่นเองถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเสียภาษีล่ะ อยากจะลดหย่อนให้หมดทำยังไงนะครับเราก็ต้องไป หาค่าลดหย่อนให้ได้อีก แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราหาตรงนี้มาเติมได้เนี่ยเราก็จะไม่ได้เสียภาษีในปีนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องไปดูข้อกำหนดต่างๆด้วยนะเช่นนะครับเราเนี่ย ซื้อภาษีซื้อประกันที่เป็นประกันบำนาญได้ไม่เกิน สองแสน ซื้อ Provident Fund ซื้อ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้เราต้องดูด้วยนะไม่ใช่ว่าเราอยากจะแบบเฮ้ยหาลดหย่อนให้ได้ แปดหมื่นเก้าพัน ก็ซื้อแหลกลาเลยไม่ใช่นะครับเราก็ต้องดูข้อกำหนดต่างๆด้วยว่าอะไรสามารถเอามาลดหย่อนได้เท่าไหร่ซื้อได้เท่าไหร่นะครับต้องดูในส่วนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นครับนี่ก็คือการกรอกตัว Excel ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดคำนวณเองนะครับใช้ตัว Excel ตัวนี้กรอกข้อมูลให้ครบนะครับเราก็จะได้ข้อมูลเรื่องของการเสียภาษีเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ เรื่องของการหักค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเช่นตรงนี้นะครับวิชาการให้เช่าทรัพย์สินอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปเนี่ยสมมติเรามี ค่าเช่าบ้านเดือนละ ห้าพัน อย่างเงี้ย ได้รายได้จากค่าเช่าบ้าน หกหมื่น อย่างนี้ครับจะเห็นว่าในช่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยผมไม่ได้ใส่ไว้ให้นะครับเนื่องจากว่า เรื่องการเช่าทรัพย์สินเนี่ยมันก็มีตั้งแต่เช่าพื้นที่เช่านาเช่าไร่เช่า อสังหาริมทรัพย์ซึ่งมีเรื่องของการหักเหมาหักตามจริงตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปกรอกเองนะครับเพื่อให้มันถูกต้องเนาะนะครับและนี่ก็คือวิธีการใช้ไฟล์ Excel คำนวณภาษีตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไฟล์ตัวนี้อย่าลืมนะครับเข้าไปแอดไลน์แอดของประกันกูรูแล้วเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้นะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ตัว YouTube ตัวนี้ไว้ให้ด้วยนะครับทุกคนจะได้เอาไปดูวิธีการกรอกครับวันนี้ครับคิดว่าไฟล์ Excel ตัวนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับและถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ประกันกูรูด้วยและอย่าลืมแอดไลน์ไปขอไฟล์นะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ